สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ชุดขึ้น
ให้สั่งในนั้นเลย สั่งเพชรเลยเดี๋ยวอายใจ บอกให้น้องสั่ง
ได้ค่ะ
เยอะอยู่นะเม็ดอะไรนะอะไรนะหยดน้ำอ่ะ
หยดน้ำกระจก
อืม ต้องงับมันมันเป็นลายอันนี้ลายโดนแล้ว
กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับ ใช่ครับผม
กดกดหมุดที่ปักลิงก์
กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับ
พี่ลีเดียก็มา ไปเอิ่นซื้อเพิ่นไปทัวร์แหม
พี่ละพีพันธ์พาพันธ์ห้าสิบดวงขอบพระคุณนะครับ
ไม่มีร้านเขาแต่งงาน
หกพันแปดร้อยคน ซ้อลำเรื่องไหมคะคืนนี้ ก็มีเลยครับ เพราะว่ามืออื่นมันบอกไกล
มียี่ไม่ไปเฮ็ดก่อนแล้วเห็นบ่สีผมอ่ะ
อืม
พุ่น
เออ
จีไม่ ไม่สาม
เองจะไปทำสีไหน
เขาจะทำไม่เขาจะทำสว่างแบบสว่างกว่านี้อ่ะอันนี้มันต้องฟอก แต่เขาสิเฮ็ดให้มันออกประมาณนี้ ก็ก็ประมาณโทนเดิมๆแต่ว่ามัน
บอไอ้นี่
นะ
อันนี้อันนี้อยู่ดิ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ขอบคุณพี่มายุรีเหล่าครับ
วันนี้เรา แม่นมอาร์ตกับแม่นมแบงค์ จะฉาย สองสาวนะคะ
สองสาวดาวยั่ว
เดินทาง ที่แรกว่าจะเดินทางไปก่อนนะคะแต่ว่าเอาไปเอามาคำนวณเวลาแล้วก็ สรุปก็ได้ไปพร้อมบอสกับซอแต่นมอาร์ตน่าจะถึงช้ากว่า
ออกพร้อมกัน
เพราะว่าเราจะต้องไปจัดชุดที่สารคามอีกนะคะ ตอนนี้ พี่แบงค์เป็นทั้งแม่นมเป็นทั้งแม่บ้านเป็นทั้ง <laughs> ทุกอย่างนะคะในบ้านหลังนี้ อืม ของอยู่นี้แม่นมก็แม่นมแบงค์เป็นคนจัดให้ซอนะคะ อืม <coughs> มาแล้วจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ไม่ได้เอาชุดร้องเพลง
ไปแล้วจ้าเจอกันที่งานนะคะบอสกับซอแป้นมจวง แล้วไปแล้วไป
เดี๋ยวส่งเงินก่อน
แล้วแล้วขึ้นรถขึ้นรถ ไอ้เต้า ไอ้เต้า ในนอนอิ่มบอเมื่อยบอ
บ่ครับบ่เมื่อย
เดี๋ยวให้พี่แบงค์ขนชุดขึ้นรถอุ้ย วันนี้ชุดเยอะมาก วันนี้มีอะไรนะโชว์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโชว์
ชมแบง ไปก่อนเด้อ โอเค ของสุดก่อน ตอนมาขนของใช้ใหญ่เหม็นคน
เอามาแม่ เอาซัวเขาสิไปหอดสารคามซัวเขาสินับเอาผ่าแพร่
ไปโลด นี่ฉันเก็บเอง
เจ้าของคนใดไป
มาขึ้นรถขึ้นรถ แม่ดอง วันนี้บอกเลยว่าสวย ชุด ชุดจาก ห้องเครื่องอรจวงนะคะพี่น้อง
อุ้ยคุณอะเบิ่งสับตาเต
เออฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เพราะว่าในหมอนคอย
ใช่เพื่อนไหมฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก
ดอง
ติดตามแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มเลยนะคะ พี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มเด้อเมื่อแรง มีโชว์สวยๆให้แฟนคลับแฟนเพลงได้เบิ่งแน่นอนนะจ๊ะ แม่นมอาร์ตกับแม่นมจวงเอาไว้สนิทก่อนครับพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องพอกันยุศรีสะเกษเด้อค่ะมื้อแรงไผ่บ้านในเขากลุ่มอย่าลืมเขากลุ่มนะคะมื้อนี้นมอาร์ต กับนมจวงค่ะ
จัดเต็มค่ะ
จัดเต็มแน่นอนนะคะไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไม่ทันค่ะเดี๋ยวไฟจุดดากนะคะพี่น้อง